สวัสดีครับ เราอยู่กับคุณโชฟาราอิน ไปครับผม ไป ไป เอ่อ ไปครับผม ไป จอหน้าคุณ ดันขึ้นไป อ่า มาครับมาแล้วครับ ไปครับ ดันขึ้นไปเลย ไป คนขึ้น นี่ อืม น่ากินจังเลย ดันขึ้นไปครับ อืม ถอยครับผม อ่า กินตัวนี้ครับผม โอเค มา เราเอาเม็ดแยงๆไว้ก่อนแล้วกัน โคนกินครับ โอเค ดันขึ้นไป ไล่ม้า โอเค ม้าเราขึ้นแทน กินตัวนี้ อืม นั่นแน่ ดันเชื่อมไปก่อนครับผม ไป ขุนเต็มตัวหลบเรือ โอ้โอ มาครับมาแล้วครับ ดันขึ้นไปเลย ดันม้าขึ้นไป อ่า อย่างพริ้ว อย่างพริ้ว ป้องกันตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเค ป้องกันม้าไว้ก่อน โอเค ไปครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะทำไง นั่นแน่ ไปครับ ม้าไปอีกตัว เพิ่มความแข็งแกร่ง เดี๋ยวเราจะเอาโคนขึ้นไปเลยนะครับ ดูซิเขาจะทำยังไง ซ้อนเรือเหรอ ไปขุนขึ้นก่อนเลยครับ คิดว่าเขาน่าจะซ้อนเรือ โอเค อ่ะ มา เราก็ซ้อนบ้าง โอเค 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 อือฮึ ไป ตีฝั่งนี้บ้างครับ เขาต้องกินนะครับ กิน ไปครับผม กิน ฮะ เรากินฟรีนะ เรามีม้าอยู่เห็นไหม กิน อ้าวยอมแพ้เลย เขาแต้มเท่าไหร่ สวัสดีครับ เราอยู่คุณคุณบอยบางกอกนะครับ ไปครับผม ไป ไป เขาเล่นเป็นโคนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคนเราต้องรับมือยังไงนะ เดี๋ยว เล่นโคนซ้ายซะด้วย โอ้โห โหดว่ะ ไปครับ ดันครับ อืม เขาเล่นเป็นโคนซ้ายท่านผู้ชม เล่นเป็นโคนซ้ายว่ะ เดี๋ยว วงม้าขึ้นก่อน โคนเราขึ้นแป๊บ ไป ขุนขึ้นก่อนเลย เออ ไป ลองเชิง ลองเชิง โดดไปโดดกลับ โอเค ไปครับ อ่ะ ลองเชิงอีกทีหนึ่ง แย่ๆเข้าไป โดดไปโดดกลับนะ เอาเขากินเลยเว้ย ไป ทิมเลย ทิมโคนครับ อืม โคนเขาต้องหนีแล้วแหละ เอาไง เอาไง เอาไงครับ เอาไง กิน ทิมโคนเข้าไป โคนเราขึ้นไปเลย ลอยเขาทิมเบียร์ลงมา นั่นแน่ เอ่อ ไงดี ถอยมาที่เดิมแล้วกัน ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้โคนเขาลงมาไม่ได้แล้ว ไป ดันขึ้นไป ดีมาก ไป โคนเราได้ขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาโคนเนี่ยไปเสียบปลาเลยนะท่านผู้ชม เราก็จะได้เบี้ย เดี๋ยวเราเตรียมตัว โยกย้ายขุนแล้ว แต้มที่ฉวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาจะย้ายโคนมาว่ะ ไปครับผม นี่จ่อไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง โอ้ ไปเลย กินมา อืม เขาถอยนะครับ เอ่อ แป๊บนะ กำลังเราพอไหมวะเนี่ย ดันกินตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ดันกินตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืม ไป ดัน ดันรัวๆ อ่า มาเข้ามาละ เรากินตัวนี้ไว้ก่อน ทิ่มโคนเลย กิน ไปครับ ต่อมาไปเลย ไป โอ้ โดนทิ่มว่ะ ไป ถอยครับ อืม เขาดันมาตัวนี้ เราก็เถิบอีกนิดนึงดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและทรัพย์สิน โอเค ไปครับ ต่อเรือไปเลย บอกว่าคุณจะต้องกินผมแน่ๆนอน ไป ไปครับ เอาละ เบี้ยฟรีก่อนเลย หนึ่งตัว กินก่อนเลย ตุ๊กตูม ถอยดีๆนะ ถอยดีๆนะ ไปครับผม อืม ดันโคนขึ้นไปครับ ไม่ให้โคนเขาลงมา ดันขึ้นไป ไม่ให้โคนเขาลงมา เฮ้ย เฮ้ย จะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เขาจะไปกินเบี้ยเรา เขาจะมากินเบี้ยเราท่านผู้ชม อืม เราก็กินไปก่อนดิ ใช่ไหม ถูกปะ นั่นแหละ อืมฮึ แล้วก็ปะกินม้าดีกว่า ทำไร ไปครับผม ถอยโคน เขาจะกินม้าเว้ย ไป ถ้าเขากินม้าเรา เรากินเรือนะครับท่านผู้ชม อืม เราสิ คุณเขาก็ประชิดมาไม่ได้ด้วย กินเรือครับผม โอเค เขาเตรียม เขาเตรียม เขาเตรียมจะไอ้นั่นละ อ่ะ เราไอ้นี่ไปก่อน ลุกไปก่อนครับผม โอเค ไปกินโคน โอเค ไปกิน กินเม็ด กิน โอเค อ่ะ หงายไปเลยแล้วกัน อ้าว ทำไมไปถอยตานั้นล่ะ จะกินเบี้ย เอ้ย จะมากินเม็ดเราเหรอ โอเค ไปครับ ไม่ให้กินเม็ด อือฮึ แยงไปเลยดีกว่า นี่ แยงม้าครับ แยงม้า ไปไหน ท้องม้าไปไหน น้องม้าจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนน้องม้า เขาน่าจะแพ้นะครับ เพราะว่า เรามีเรือไง เออ ใช่ แต่ว่าเวลาเขา เวลาเขาน่าจะหมดก่อน ใช่ ซึ่งต่อให้เวลาไม่หมดก็คิดว่า เออ เขายอมแพ้เลย โอเค